อาจารย์บางองค์ท่านบอกสวดตัดกรรมได้ จะไม่มีเวรกรรมต่อไปไม่จริง ไอ้คำว่าตัดกรรมนั้นหมายความว่าตัดอย่างนี้ เราจะไม่สร้างกรรมต่อไป แต่กรรมเก่าเนี่ยต้องใช้แน่ เหมือนเราไปเป็นหนี้เข้ามานะ ในยกอุทาหรณ์ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจง่ายๆยกตัวอย่างก่อน ว่าเราไปขยืมเงินเข้ามาร้อยบาทนะ ขยืมเงินเข้ามาร้อยบาท แต่เราไม่มีจะให้เขาจะทำอย่างไรจะแก้กรรมนี้ โดยวิธีปฏิบัติและเชิงปฏิบัติการก็ต้องทำอย่างนี้ คนอื่นก็จะเห็นใจ อโหสิกรรมได้ ยกตัวอย่างว่าเราไม่มีเงินมีทองยากจนนะ ก็ไปขยืมเงินเข้ามาร้อยบาท ขยืมมาใช้หมดแล้วก็ไม่มีโอกาสจะเอาไปกลับไปใช้หนี้เขาแต่คนนั้นเกิดมีคุณธรรม ก็ไปรับใช้ บ้านนี้มีงานอะไรก็ ไปช่วยเขาตลอดรายการเขาจะหยิบอะไรก็ช่วยเขาหยิบเสียทำอะไรก็ช่วยด้วยอัธยาศัยโดยคุณธรรมใช้ธรรมะเอาไปสู้ เอาความรู้เข้าไปแก้กลับร่างกายดีมั่งมีสีสุข ยกตัวอย่างนั้น ไปช่วยเขาตลอดรายการ เจ้าทรัพย์ที่เขาให้เรามา เขาก็จะเห็นใจ ในเมื่อเขาเห็นใจแล้วเขาจะไม่คิดดอกกับเรา จะไม่คิดแน่นอนถ้าเรามีสองคูณเพิ่มพูนบริบูรณ์ไปช่วยอีก ต่อไป โดยเขาเห็นว่าเราไม่มีเงินกลับไปใช้หนี้ได้ เขาจะโหสิกรรมจะยกให้เราได้ทันทีคือโหสิ โหสิกรรม บางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยนะหนี้เก่าก็ดีหนี้ใหม่ก็ดี ถ้าหากว่าเราทำได้โดยโหสิกรรม โดยไม่มี ผูกพันกันเขาก็โหสิกรรมให้เราได้ก็หมดเวรหมดกรรมได้นี่ยกตัวอย่างให้เห็น สมมุติว่าท่านทั้งหลายเป็นเจ้าของเงิน ยกตัวอย่างว่าท่านทั้งหลายเป็นเจ้าของเงิน แล้วให้เงินเขากู้ไปหรือเขายืมไปนะแต่เขาเหล่านั้นหาได้ทิ้งเราไม่มีงานเขาก็มาช่วยเราตลอดรายการ โดยไม่มีเงินมาผูกมัดหรือหมายให้เรา หนึ่ง เริ่มต้นแล้ว เขาจะต้องยกดอกให้เรา จะเห็นใจเขาประการที่สองถ้าเขาช่วยเราสองคูณเลย ทั้ง โอกาสอันใดกำลังกายมาช่วยกำลังใจช่วย เราต่อไป เราจะเห็นใจไม่ใช่น้อยในเมื่อเห็นใจเราจะโหสิกรรมจะยกให้เขาได้เลย นี่เหตุผลนะ เอาเหตุผลทางโลกมาก่อนถ้าทางธรรมล่ะ ทางธรรมไม่มีจะให้ เราก็สร้างกุศลแผ่ไป แผ่ไปให้เขาเราไม่ได้โกงเขาแต่ประการใด บางคนเนี่ยขยืมเงินเข้ามาแล้ว ไม่เคยเจอหน้าเขาเลยหนีเลยหลบเลย นี่ทำให้เขาโมโหทำให้เขาเกิด กรรมผูกพัน กับเรา นี่นี่เหตุผลนี่เห็นชัด